สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับก็อยู่กับ ไอ ดี หลักนะครับในส่วนของกาชาก็เพิ่มโอกาสมาแล้วนะครับในส่วนของธาตุแสงนะก็มาสองตัวในส่วนของโคนี่มาเฮรสึแล้วก็ในส่วนของลิงคัสนะครับอของผม ไอ ดี หลักมีมีแต่ธาตุมืดนะครับก็มีสองตัวมีบาวโยมิแล้วก็อลิสติกินะครับ มาดูในส่วนของการ drop นิดนึงนะว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะ ธาตุแสงนะครับ ถ้าเป็นตัวสามดาวธรรมดานี่มีโอกาส ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ Ultra สามเปอร์เซ็นต์ อ่า Ultra อ่าเจ็ดดาวเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้องการอ่าแปดดาวธรรมดานะครับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่ามีโอกาสติดได้อ่าคัสอ่าลิงคัสมาก็ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็โคนี่มาเฮสึ ก็ หนึ่งจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะเราก็มีโอกาสได้อยู่นะตัวอื่นก็ ศูนย์จุดศูนย์สี่ โอ้โหโอกาสน้อยมากนะครับ อ่ะตอนนี้เราควรเปิดอ่ะ อันนี้ผมจะใช้แค่ตั๋วนะครับตั๋วผมมีอยู่หกสิบห้านะก็จะเปิดได้ประมาณสิบสามรอบนะครับ อ่าผมก็จะใช้สูตรของผมนะก็ยกเลิกเก้าครั้งนะครับก็จะใช้เวลานานนิดนึงนะอ่ะก็ยกเลิกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าโอเคมา จริงๆผมอยากได้โอ้โหเอาผมไม่มาฮะอ่ะยกเลิกไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอย่าเพิ่งรำคาญผมนะผมกดผมลองใช้สูตรนี้ดูครับเพราะว่ารอบก่อนนี่ผมมันฟุกมาในส่วนของโคลาโบนะครับ รอบนี้อยากได้มากเลยไอตัวโคนี่มาสื่อครับหรือลิงคัสก็ได้นะโอ้โหไม่มาสักตัวเลยยกเลิกไป โอ้โหมายากจัดเลย อะไรเนี่ยเบาศิลปะป้องกันตัวนะครับมาครั้งที่สาม อึ๊บ มาทีเหอะ ถ้าแสงอยากได้นะครับ เก็บตั๋วไว้โดยเฉพาะนะเนี่ย โอ้โห สามรอบไม่มาเหลืออีก อ่ะสิบครั้งนะครับก็ขอยกเลิกไปนะครับ เฮ้ยทำไมไม่มาให้เลยอะ ยกเลิกกี่ครั้งแล้วเนี่ยอ่ะมีค้างด้วย อ่ะครั้งที่เก้าแล้ว มารอบที่สี่ครับมา เฮ้ยมันต้องมาแล้ว ไม่เคยได้กับเขาเนี่ยมันมาปีสองปีมั้งเนี่ย วันนี้ไม่ซื้อฮึบโอ้โห เบาเด็กประถม มาทำไมเนี่ย อ่ะอันนี้ตัวครบรอบหกปีนะครับ เอาสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า มาทีเถอะ คนนี้ไม่ให้ซื้อ เออช่วงนี้ก็มีคนถามว่าผมหายไปไหนผมไม่ได้หายไปไหนนะ ก็เล่นเรื่อยๆทอง quest เป็นปกติอะแต่ว่าเล่นหลายเกมนะเฮ้ยโอ้โหไม่มา เหลือกี่ครั้งเหลือแปดครั้ง เฮ้ยทำไมไม่มาเนี่ย อ่ะ ยกเลิกเก้าครั้งมากี่ครั้งแล้วเนี่ย ก็ไม่มานะ นี่เพิ่มโอกาส หนึ่งจุด ห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย มันต้องมาแล้ว สักตัวเหอะ โอ้โห มานี่ร้องบ้านแตกเลยเนี่ย ไม่มานะ เอายกเลิกไปสักสามครั้ง อึ๊บ มาเหอะ มา คนนี้มาแล้ว อ๋อ อ่ะ ลุ้นไว้ก่อน ฮึบ โอ้โห บ่าวเค้ก มาทำไมเนี่ย ผมว่าไอดีลองเปิดได้อะ ชัวร์ๆ อ่ะ รอดูผมเปิดไอดีลองแล้วกันนะ ผมว่าไอดีลองได้อะ ธาตุแสงเนี่ยได้ลิงคัสแน่นอนอะ คือไอดีนี่ผมคิดว่าน่าจะได้แต่ธาตุมืดอย่างเดียวอะ เจ๋งจัดเลย มาเหอะ เปิดไป เฮ้ย โอ้โห ตีมต่อไม้ เหลืออีกห้าครั้ง ผมขออนุญาตกดยกเลิกไปเก้าครั้งนะครับ ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไรนะ เอ่อ แปด เก้า มา รอบที่เท่าไหร่ละ โอ้โห ลุ้นแบบ มา โอ้โห แมวกวัก มันเพิ่มโอกาสแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย ลิงคัสมาเหอะ โคนี่มาเฮสือนี่ก็โอเคนะ สกิลอะ อือหือ เหลือสี่รอบนะครับ สิบสามรอบทั้งหมดเนี่ยมันจะได้สักตัวไหมเนี่ย คือยังไม่อยากเปิดรูบี้ฮะ เก็บไว้ก่อน โอ้โห ไม่มานะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเปิดแบบ อันนี้สุ่มไปก่อนดีกว่า เหมือนเกลือจัดอะ อ่ะ เปิดไว้ก่อน นี่เกลือดัน ยันค่า F อะ เจ็ดดาวยังไม่มาเลย นี่ไง เจ็ดดาวก็ไม่มานะครับ ค่า F ก็ยังเกลือ ไป เราไปสุ่มต่อ ยังไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ อีกสามรอบนะครับ อ่ะ ยกเลิกไปสี่ครั้ง เอ้ย ต้องมา แต่ว่าในส่วนของเดือนนี้มันเป็นตัวนักบินอ่ะ ผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ อัพแม็กมันก็จริงฮะ แต่ว่ามันยังมีความเปราะบางอยู่ โอ้โห อ้าว เฮ้ย สองครั้งสุดท้าย มาเหอะ มือปิดหน้าจอไว้เนี่ย <laughs> อะไรอะ เดี๋ยว มาเหอะ เฮ้ย โอ้โห เตียวอุ๋ย ไอโอกาส ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ออกดีชิบหาย มาครับรอบสุดท้าย ยกเลิกไปเก้าครั้งไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาเหอะ เฮ้ย ไม่มาเนี่ยชิบหายแล้วเนี่ย อุตส่าห์สะสมนะครับ แล้ว stage event รอบนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะ คือเขตรอบเมื่อกี้ฮะ โอ้โห มงอัปลักษณ์ สิบสาม ครั้งครับ จบกันเลย คือไม่อยากเปิด ruby อ่ะ คือผมอยากเก็บไว้ดีกว่า อืม คือผมอยากได้เกียร์นะครับ ตอนนี้เกียร์ขาดมากนะ อ่ะ ก็กดรับไปก่อน อ่า ในส่วนของ อ่า การเติมผมก็เติมทุกเดือนนะ เดือนละ สองร้อยสิบเก้า บาทนะครับ มาในส่วนของแพ็กเกจร้านค้านะครับ นี่ก็เข้ามาเนี่ยได้ สี่ร้อยยี่สิบ รูบี้นะครับ ก็สะสมไว้เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวนี้ผมเพิ่งซื้อไปเมื่อวานมันจะหมดเขตวันที่ สิบหก หรือเปล่า สิบหก สิบเจ็ด นี่นะ ไม่แน่ใจนะครับ อ่า คนที่สนใจก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไลน์คนที่ขายไว้ให้นะ อันนี้เขาก็ผมก็ซื้อมาติดต่อกัน สาม เดือนแล้วมั้ง อ่า ผมก็ซื้อไปเรื่อยนะ ก็เก็บสะสมรูบี้ แล้วก็ในส่วนของ พี วี พี ก็ อ่า ช่วงนี้ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้างนะครับ ก็บางทีก็จบ Master สาม บางทีก็จบ Master สอง นะครับ แต่ถ้าเล่นทุกวันเนี่ยก็จบ Master สอง อันนี้ผมไม่ค่อยว่างเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าผมก็จะเล่นทั้งหมดนะครับ อ่า นี่ก็พลังงานหมดเหลือแค่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยตีทีหลัง คือผมกดตัวนี้ไปหมดแล้วอ่ะ พลังงานหมด นี่ นี่ขนาดกดไปคือต้องเหมากระดานอะ แต่ว่าค่าตัวนี้ผมก็เก็บไว้อยู่ อ่ะ มา พี วี พี นิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ พี วี พี ให้นานดูนานละ อ่ะ อ๋อ ก็เพื่อนมาตีนะครับ ก็ชนะยาวๆ ป้องกันก็ชนะอยู่นะ นี่ นี่ป้องกันก็ชนะ เยอะอยู่นะ อ่ะ ไปหาทีมตีกันดีกว่า บอสจระเข้สองตัวบาวโยมินะ โอเคครับ อ่ะ ธาตุน้ำ โอ้โห ธาตุน้ำสี่ตัว นี่ตัวน่ากลัวเนี่ย ก็จัดไปครับ ผมก็เออทีมสอง โอเคครับ มีตัวสกัดนักบิน จริงๆผมก็อยากได้มูลผีจีนนะ คือมันเป็นไหวพริบอะ มันมีมีตีคีแล้วมันน่าจะแรงกว่าเยอะเลยฮะ มาละ ปล่อยไป โอ้กระเด็นกระเด็น ไทกะเป่าไปเถอะ ไทกะ โอ้โหข้างบนก็มาข้างล่างก็หนัก สาหัสอยู่นะ ธาตุน้ำนะครับธาตุน้ำ เอาไทกะ เอ้ยไทกะเป่าไปไทกะเป่าไป นี่นี่อ่ามีพัดก่อนมีพัดก่อน อ่าพัดก่อนแบบนี้ คือต้องต้องแช่ก่อนนะไม่งั้นไม่ไหวอ่ะคือมันเดี๋ยวมันบัฟโอ้โห อ่ะติดหน้าป้อมก่อน ก็มาดิครับไทกะเหลือหลายตัว ยิงมันบ้างไทกะยิงมันบ้าง อย่าไปยอมมันเออ ไหนไหน โอ้โหเวรละเขายื้อได้นี่งานงอกนะครับเนี่ย ยิง missile ไปยิง missile ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่ก็มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเข้าใกล้อย่าเข้าใกล้ใครจะแตกก่อนกันวะเนี่ยเอายิงเข้าไปทะลุออกมาทะลุเกาะมาตะไหม เฮ้ยไม่ดูละดูฝั่งนี้ดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวยิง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 เถอะ แตกแล้วบ้านเราจะแตกก่อนเราไม่ดูฮะ เราเสียวสันหลังเรากดรัว missile รัวไป missile รัวไป missile รัวไป โอเคโอ้โห ใจหายใจคว่ำหมดเลยมา เหลืออีกสามรอบนะ เอ่อเอาทีมไหนดีเนี่ย บาวชินจิบอสจระเข้ ธาตุน้ำเออมีมูลผีจีนนะครับ ธาตุน้ำหนึ่งสองสามสี่ มีธาตุน้ำสี่ตัวนะ ธาตุไฟสอง โอเคใช้ เชลลี่เห็ดพิษดีไหมเนี่ยหรือใช้ อ่ะเชลลี่เห็ดพิษดีกว่านะก็ stun ธาตุน้ำก็มีโอกาส stun ติดดีอยู่พอดีมันมีฝั่งธาตุไฟนะครับ อ่ะเราก็ใช้เอ่อเซลลี่เห็ดพิษมันก็น่าจะ stun ติดง่ายนะเจอธาตุไฟ นะปล่อยไปก่อน ธาตุน้ำเราก็ใช้ในส่วนของไทกะ กระทืบไปนะครับ นี่โอ้โหทั้งโจทั้งอะไร skill แรงเลยเนี่ย โหบาวโยมิเรายังตายอ่ะ นี่แค่บาวชินจิมันก็เข้าลึกนะ skill มันลึกมากอะ ดูถ้าโอเคผมว่ากำลังจะพัดนะถ้าฝั่งตรงข้ามพัดก่อนก็โอเคนะครับ อ่ะยิง missile นิดนึง โอเคยังไม่ได้กดโต้นะครับฝั่งตรงข้าม auto ดีกว่า ถ้าติดประมาณนี้ก็คงน่าจะยื้อยื้อได้ไหมเนี่ยไม่ไม่น่าจะได้นะ คือผมต้องกดรวม missile ก่อนครับเพื่อความ อ่ะ เพื่อความชัวร์มันยิงหาลูกเกาะอยู่นะ นี่ไงยิงยิงไปยิงไป อ่ะเลือดป้อมลดลงเรื่อยๆนะเนี่ยโดน อ่ะโดนไร้สถานะละธาตุไม้ ยิงไปนี่ยื้อไม่ได้หรอก กี่นาทีนะโอ้โหสิบสองนาทีละอัดแป๊บเดียว อ่ะโอเค เหลืออีกสองรอบนะครับ เฮ้ยเจอทีมไหนบ้างเนี่ย โอ้โหทีม หนักอยู่นะ เออแต่ว่าไม่มีนักบินนะครับ ก็พอโอเคอยู่ไม่มีนักบินเรา เอ่อธาตุไฟมีแค่คิริวสองตัวคิริวมี damage แล้วก็ตัวนี้นะครับมาจิมะ อ่ะผมก็จะเปลี่ยนทีมนิดนึงนะ อ่าไม่มีนักบินนะครับ เจอธาตุน้ำเยอะแล้วก็ อ่าเน้นตัวอื่นบ้างนะครับ เอ่อ เจสสิก้าอาทีน่านะครับอ่ะก็สลับไป ผมก็สลับทีมไปมาประมาณนี้ในส่วนของแต่ละตัว ปล่อยไป อย่างน้อยเจสสิก้าทีน่ามันก็มาขัดขวางการสร้างกองทัพนิดนึงนะครับแล้วมันยิงกระเด็นด้วยไง แต่ว่าข้อเสียก็ไม่มีทารุมาตะนะ แต่ว่าจัดการธาตุน้ำก็ได้ดีนะครับ นี่ยิงไปห้าร้อยจุดนะครับในส่วนของ เจสสิก้าอาทีน่านะครับ ยิงไปโอ้โหแต่ว่าคีริวก็ต่อยมาไกลเหลือเกินเนี่ย โอ้ไทกะเข้ามา กดโล่ไปก่อน คือมันระยะประชิดนี่ก็อันตรายนะครับเนี่ย เขาจะพัดก่อนไหมเนี่ย โอ้โห คือเราต้องพัดก่อนนะดูละ มันก๊อปปี้เรารัวๆเลย แล้วมีปัญหาเรื่องแร่นะครับใช้แร่ ติดขัดนะ อาริฟเรา โอเคก๊อปปี้คืนบ้างนะ มันต้องแบบนี้นี่ครับเราเริ่มได้เปรียบแล้ว คือเราพัดแล้วก็แช่แข็งยิง missile นี่ก็ เป็นจังหวะหนึ่งนะ ถ้ามันกดโล่มาตาบางทีเราก็เสีย self เหมือนกันนะ fail ไปนี่ทีหนึ่งคือเราก็แพ้ได้นะ เหลือรอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไอ้ทีม ธาตุไฟธาตุน้ำ อ่ะไม่มีธาตุไม้โหดนะครับ โอเคก็สู้ไป มีแซนลี่นักบินนะครับแซนลี่แม่มด แล้วก็จะจัดไปทีมสองไป ยิงไปโอเคครับ นี่เรียบร้อย เฮ้ย ฝั่งมันมีไทกะเลยอ๋อเมื่อกี้มันน่าจะก๊อปปี้เรานะเพราะฝั่งตรงข้ามไม่มีไทกะนะครับ ผมก็ว่าผมมองดูอยู่นะ นี่พัดไปเนี่ย ทะลุไปเจอไทกะยิงกระเด็นไปนะครับ อ่าไทกะนี่ skill สอง ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่จุดประมาณสามร้อยสามสิบจุดนะครับ ในส่วนของ skill สองไอ้ skill หนึ่ง skill หนึ่งประมาณห้าร้อยห้าสิบจุดอ่ะโดยประมาณ เท่าที่จำไม่ผิดนะครับ อ่ะรอบนี้โอเคชนะสบายหน่อย อ่ะเดี๋ยวไปดูเกียร์แต่ละทีมนิดนึงนะครับ ก็ยังไม่ดูเกียร์เลย เอ่อกิเรียกิเรีย โอ้โหทีมนี้ เกียร์โอเคนะ เกียร์ของชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าชิ้นนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับกับชิ้นนี้ คือตัวนี้ใส่เป็นรถแร่ดีกว่า option ที่สี่เป็นรถแร่แล้วก็ใส่กระเป๋านะครับ ตัวนี้ไม่มีออก skill นะครับ ถ้ามีอลิติกิก็ว่าไปอย่างนะ แต่ว่าโดยรวมเกียร์ดีมากนะครับ ดูทีมสองนิดนึง อืม โอ้โห เกียร์แบบ เหนือกว่าผมเยอะนะ เกียร์ อ่ะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ของผมก็เก็บเพชรไปเรื่อยตอนนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วันนี้วันพฤหัสนะครับ ก็เหลือแค่ พี พี ถ้าผมเล่นทุกวันจริงๆอ่ะ ก็จะอยู่ที่ตก master สองนะครับ อ่ะ ถ้าขยันเล่นคือวันหนึ่งผมตีแค่สิบเอ้ย ห้ารอบอ่ะ ก็คือตอนทำ quest นั้นก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ก็เลยตกไปเยอะนะ อ่ะ ก็จะเก็บเพชรคือผมอยากเปิดเกียร์แบบการันตี ไอ้ตัวไหนอ่ะ เนี่ยครับ การันตี เปิด สามสิบห้า ครั้งอะไรนี้ แต่ว่ามันต้องใช้ เจ็ดพัน รูบี้นะ ก็ใช้เยอะนะ ถ้าเปิด อ่า สิบห้า ครั้งเนี่ย มันก็คือได้เกียร์ ห้า ดาวกับ หก ดาวมีโอกาสนะครับ เปิด ห้าพัน เพชร ห้าพัน รูบี้นี่ก็ อ่ะ มีลุ้น เจ็ด ดาว หนึ่ง ชิ้น แต่ถ้า สามสิบห้า ครั้งเนี่ย ก็มีโอกาสได้ เจ็ด ดาว สอง ชิ้นนะครับ ก็อยากได้ตัวนี้มากกว่านะ ก็คืออย่างน้อยอ่ะ ก็มีสิทธิ์ได้ลุ้นเกียร์ เจ็ด ดาว สาม ชิ้นนะครับ คือผมไปลุ้นใน stage event โอ้โห อย่างเหนื่อยอ่ะ เล่นแบบ เออ บางคนก็ถามผมว่าใช้ auto click ไหม ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เล่นมือเพียวๆอ่ะ อย่างเหนื่อยอ่ะ คือจนเดือนนี้ไม่ได้เล่นอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดูประวัติการเล่น stage event ผมนิดนึงนะ อันดับคืออย่างต่ำอ่ะ เอ่อ อ่า ครั้งที่สิบ อะไรนี่ สิบ ครั้งทำไมมีซ้อนสองครั้ง อ่ะ คนละเดือนนะ นี่ครับ เล่นได้คะแนน ห้าหมื่นหกพัน อ่ะ คือไม่ค่อยได้เล่นนะครับ อันดับ ห้าหมื่นสามพันสองร้อยห้า อ่ะ ไปดูอันดับนิดนึงนะ อันดับหนึ่งมันอยู่ไหนเนี่ย อันดับหนึ่งกี่คะแนน สามสิบหกล้าน โอ้โห อ่ะ top ร้อย สิบสามล้าน ก็ยังเยอะนะ ครับห้าร้อยล้านแปด แต่ว่ารอบนี้โปรเยอะอยู่นะครับ นี่ปกติอันดับ ล้านแปดนี่ ไม่ติดหนึ่งในพันด้วยซ้ำนะครับ อ่ะไปดูนิดนึงลืมนะครับว่าแบนไปเท่าไหร่ แบนผู้เล่นอยู่ในเนี้ยอ่ะผู้กระทำผิด State Event โอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ดคนนะครับก็ถือว่าเยอะนะก็ยังเยอะอยู่ อ่ะก็จะประมาณนี้ในส่วนของ ไอ ดี หลักก็ไม่ได้หายไปไหนครับก็เล่นทุกวันนะครับ อ่ะก็รอเวลไปเรื่อยแล้วก็ฟาร์มในส่วนของสะสมไปเรื่อยนะครับ ก็รอ เจ็ดพัน เพชรก่อนนะผมค่อยเปิดก็คือเปิดตัวไปก่อนดีกว่าคือต้องดูอีกทีนึงในส่วนของ collabo ที่มาถึงก็คือถ้าตัวไหนมันน่าสนใจผมก็จะเปิดนะบางทีก็จะเปิดดูสักหกร้อยอ่ารูบี้อย่างเงี้ย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะก็ลองดูไปก่อน อ่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ